จริงๆ แล้วคนเราก็ลังเลที่จะยอมรับความฝันอันยิ่งใหญ่ แม้แต่คนที่บอกว่าปรารถนาจะมีความฝัน บางทีก็ไม่ได้ต้องการความฝันอย่างแท้จริง แต่ต้องการผลของความฝันต่างหาก ลองดูตัวอย่างจากผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักต่างๆ เราจะเห็นภาพโฆษณาคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนและหลัง แล้วเราก็อยากเป็นแบบหลังใช้ แต่ไม่สนใจกระบวนการที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะถ้าคนเราสนใจจริง โลกนี้คงมีคนอ้วนน้อยกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามหากเราใช้ชีวิตไปตามความฝันทำจริงอย่างสม่ำเสมอเราจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง คนจะเห็นเองว่าความฝันให้อะไรแก่เรา และทำให้คนเหล่านั้นต้องการจะมีความฝันบ้าง หากเราทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อให้ฝันเป็นจริง เราจะกลายเป็นสื่อโฆษณาชั้นดีให้แก่ฝันนั้น ซึ่งแทบไม่มีอะไรจะดึงดูดใจคนอื่นได้มากกว่านี้อีกแล้ว คุณจะรู้ได้เอง หากคุณสื่อความฝันนั้นได้สำเร็จ ผู้คนจะมีความสุขกับการได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม ทุกคนจะดูแลคุณและคนอื่นๆในทีมอย่างสนุกสนาน ทุกคนจะเพิ่มคุณค่าให้ทีมโดยอุทิศความคิดสร้างสรรค์ให้ รับผิดชอบทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จด้วยตนเอง หากเราสามารถสื่อให้คนอื่นเห็นวิสัยทัศน์ได้ดีพอ ทุกคนจะรู้สึกว่าฝันนั้นเป็นของตัวเองด้วย ซึ่งเราเองก็ต้องไม่ยึดฝันนั้นไว้คนเดียวมากนัก สิ่งที่มีพลังมากนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่สมาชิกช่วยกันทำให้เราบรรลุความฝันเท่านั้น แต่อยู่ที่สมาชิกช่วยกันทำให้ฝันนั้นยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากขึ้น ซึ่งเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ความฝันนั้นจะยิ่งใหญ่กว่าตัวเราหรือทีมของเราเสียอีก ผมขอย้ำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อทีมมีความฝันเดียวกัน ด้วยคำพูดของวีรบุรุษคนหนึ่งของผม จอห์น วูเดน โค้ชบาสเกตบอลของทีมมหาวิทยาลัย UCLA ซึ่งกล่าวไว้ว่า ในช่วงเวลาหลายปีที่ผมเป็นโค้ช ผมพยายามจะไม่พูดถึงทีม UCLA ว่าเป็นทีมของผม หรือพูดถึงนักกีฬาคนไหนว่านักกีฬาของผม ผมทำเช่นนี้ ในตอนที่เป็นโค้ชให้แก่ทีมของวิทยาลัยครูอินเดียนาสเตทและโรงเรียนมัธยมเซาท์เบนด์เซ็นทรัลด้วย เมื่อมีคนถามว่าโค้ชครับ คุณชนะเกมนี้ได้อย่างไร ผมจะแก้คำถามของผู้สัมภาษณ์ก่อนว่า ผมไม่ได้เป็นคนชนะครับ นักกีฬาต่างหาก เพราะว่าเราทำคะแนนได้มากกว่าคู่แข่ง นี่อาจเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันสำคัญสำหรับผม เพราะมันแสดงให้เห็นทัศนคติของผมว่าทุกคนเป็นเจ้าของทีมร่วมกัน ดังนั้นทีม UCLA ไม่ใช่ทีมของผม แต่เป็นของเรา ผมเป็นโค้ชซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่สมาชิกทุกคนมีความสุขที่ได้เป็นเจ้าของด้วยกัน โค้ชวูเดนสื่อให้เห็นความฝันของเขาว่านักกีฬาทุกคนในทีมมีค่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยให้เหตุผลกับทุกสิ่งที่นักกีฬาทำเชื่อมโยงความรู้สึกของทุกคนเข้าด้วยกัน และทำให้ทุกคนเห็นภาพนั้นตรงหน้าทุกๆวัน นักกีฬาทุกคนยอมรับในวิสัยทัศน์และความฝันของเขา จนรู้สึกว่านี่เป็นความฝันของพวกเขาเองเช่นกัน นักฉายภาพฝัน ผมศึกษาผู้นำและนักสื่อสารชั้นยอดมาเป็นเวลาหลายปีเพื่อเรียนรู้ว่าคนเหล่านี้สื่อความฝันออกให้คนอื่นยอมรับได้อย่างไร ไม่มีใครทำสิ่งนี้ได้ดีไปกว่าวินสตัน เชอร์ชิล มีทหารผ่านศึกที่เป็นส่วนหนึ่งของการยกพลขึ้นบกในสงครามโลกครั้งที่สอง ให้เล่า ฟังถึง การได้พบกับ เชอร์ชิลก่อนปฏิบัติการบุกนาซีอันนองเลือดครั้งนั้น ทหารคนนั้นเล่าว่าตอนนั้นเขากำลังกลัวที่สุดในชีวิต อันที่จริงแล้วผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรอก ถ้าไม่ใช่เพราะเชอร์ชิลมาพบเราก่อนข้ามช่องแคบอังกฤษในวันนั้น เชอร์ชิลมาพบเหล่าทหารก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปยัง หาดนอร์มังดีเพียงไม่กี่ชั่วโมง เขาเดินทางมาด้วยรถจี๊ป และลงมาคลุกคลีกับทหาร เขาจับมือแล้วกอดพวกเราหลายคน ทหารผ่านศึกคนนั้นทบทวนความจำ เขาเล่าประสบการณ์การเข้าร่วมสงครามของเขาเอง ซึ่งตรงกับความรู้สึกของเราในตอนนั้น จากนั้นเขาก็ขึ้นไปยืนบนรถจี๊ปและพูดราว 5 นาทีด้วยใบหน้าที่นองน้ำตา เชอร์ชิลพูดอะไรหรือ ในขณะที่เขารู้ว่าชายหนุ่มหลายคนที่อยู่ตรงหน้าต้องไปรบและเผชิญหน้ากับความตาย สุภาพบุรุษทั้งหลาย ผมรู้ว่าท่านกลัว ผมเองก็จำได้ดีถึงความกลัวนี้ในสมัยที่ผมเป็นทหาร ผมได้รับเกียรติให้ปกป้องบ้านเกิดของผมเป็นเวลาหลายปี หลายครั้งเป็นวันที่มืดมน จนเราไม่รู้ว่าเราจะทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จหรือไม่ แต่ณตอนนี้เป็นทีมของพวกท่านแล้ว เราทุกคนเชื่อในพวกท่านว่าท่านจะทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ ชะตากรรมของโลกเสรีอยู่ในมือของท่านแล้ว ขอให้นี่เป็นช่วงเวลาที่ทรงค่าสูงสุดในชีวิตของพวกท่าน ไม่ต้องบอกก็รู้ เขาเล่าต่อ ทหารที่หวาดกลัวเมื่อครู่เปลี่ยนเป็นเหล่าผู้กล้าที่พร้อมจะเผชิญกับใครหน้าไหนก็ได้ เมื่อใดก็ตามที่เขาพูด เชอร์ชิลจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังได้เสมอ เขานำเสนอความจริงอย่างเต็มเปี่ยม พลังสื่อให้ผู้ฟังเห็นได้ทั้งเหตุผลและความรู้สึก ด้วยทักษะ ด้านการใช้ถ้อยคำทำให้เขาสามารถพูดได้ โดยใช้คำที่ทำให้เห็นภาพได้ดี เช่นคำว่าม่านเหล็ก ซึ่งเขาเป็นคนคิดขึ้น หากเราสามารถเรียนจากนักสื่อสารอย่างเชอร์ชิลและยึดเขาเป็นแบบอย่าง ผู้ฟังจะเข้าใจวิสัยทัศน์และมีความรู้สึกร่วมกับเราได้ และหากทำได้ตามที่พูดตลอด เราจะชนะใจคนอื่น และสามารถทำให้เขาเข้าร่วมฝันของเราได้ ความฝันเป็นจริงได้ด้วยทีม คุณตอบคำถามเรื่องผู้คนว่าอย่างไร เรามีความจำเป็นต่อการทำฝันให้เป็นจริงหรือยัง เราไม่สามารถบรรลุฝันได้ด้วยตัวคนเดียว และเป็นหนี้บุญคุณคนที่เลือกมาร่วมทางกับเรา เพื่อให้ความฝันนั้นเป็นจริง เราต่างต้องพึ่งพากันและกัน ดังที่จอห์น อดัม นักดนตรีแจ๊สกล่าวไว้ว่า ตัวเราเป็นผลพวง มาจากผู้คนอื่นๆ อีกนับพันคน ทุกคนที่ทำดีกับเรา ผู้ให้กำลังใจเราล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมบุคลิกภาพและก่อร่างความคิดให้แก่เรา รวมทั้งความสำเร็จด้วย ผมไม่รู้ว่าฝันของคุณคืออะไร ไม่รู้ว่าคุณปรารถนาจะประสบความสำเร็จในเรื่องไหน และไม่รู้ว่าคุณต้องการใครบ้างที่จะทำให้ฝันของคุณผลิดอกออกผล บางทีคุณอาจต้องการแค่การสนับสนุนหรือความห่วงใยจากใครสักคน เพื่อช่วยให้คุณก้าวต่อไป หรือบางทีคุณอาจต้องการความช่วยเหลือจากคนทั้งกองทัพก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผมบอกคุณได้ก็คือ คุณต้องการคนช่วยฝัน ยิ่งความฝันใหญ่ก็ยิ่งต้องการผู้คนร่วมฝันมาก ขนาดของความใฝ่ฝันนั้นมักจะเป็นตัวตัดสินว่าคนจะมีคนมาร่วมฝันมากน้อยแค่ไหน หากฝันของเราใหญ่มาก เราจะสามารถดึงคนดีๆ มาช่วยได้มากขึ้น สิ่งที่ต้องทำก็คือติดต่อเชื้อเชิญสื่อวิสัยทัศน์ให้เห็น แล้วชวนมาร่วมฝันกับเรา คุณตอบคำถามเรื่องผู้คนได้หรือยัง มีคนที่จำเป็นต่อความฝันของคุณหรือยัง กระบวนการหาคนเข้ามาช่วยทำฝันให้เป็นจริงนั้นไม่มีวันจบสิ้น แม้แต่คนที่พยายามทำเรื่องนี้อย่างหนักอยู่แล้วก็ต้องพยายามต่อไป ทำไมนะหรือ ก็เพราะความฝันนั้นเป็นเป้าหมายที่ไม่อยู่นิ่ง เงื่อนไขต่างๆเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป้าหมายระหว่างทางของเราจึงต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วย เมื่อเราเติบโตขึ้นความต้องการส่วนตัวของเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย และสัจธรรมที่ว่าคนอื่นผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็ต้องผ่านไป คนที่ร่วมทางกับเรามาตั้งแต่แรกนั้นแทบไม่มีใครไปกับเราจนสุดทาง เราต้องถามตัวเองว่า ตอนนี้ทีมของฉันมีใครบ้าง ทำรายชื่อออกมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ปรึกษาคนใกล้ชิด ลูกน้องคนสำคัญ ครอบครัว เพื่อนสนิท ขั้นต่อไปจัดคนเหล่านี้เป็น 3 กลุ่มตามที่ผมกล่าวไว้ตอนต้นบทโดยแบ่งเป็น 4 กลุ่มก่อน 1. คนที่เป็นแรงบันดาลใจ 2. คนที่บอกความจริงเรา 3. คนที่มีทักษะที่เราไม่มี 4. คนที่ไม่เข้าพวกกับ 3 กลุ่มข้างต้น จากนั้นวัดความทุ่มเทของคนเหล่านี้ พวกเขามีผลต่อเราแค่ไหน ขั้นแรกสุดมีผลทางบวกหรือทางลบ ใส่เครื่องหมายบวกหรือลบหน้าชื่อคนคนนั้น แล้วให้คะแนนจาก-10ถึง+10 คะแนนที่ได้มีความหมายดังนี้ บวก6ถึง10 คนที่จะช่วยให้เราบรรลุฝันต้องเอา มารวมไว้ในทีม 0 ถึงบวก5 คนที่อาจจะไม่ค่อยทุ่มเทให้แก่ความฝันของเราเท่าไหร่นัก-10 ถึง-1 คนที่ขัดขวางความก้าวหน้าสู่ฝันของเราต้องกำจัดออกไปจากทีม เมื่อตรวจสอบรายชื่อแล้วเราจะรู้ว่าคนในกลุ่มแรกน้อยเกินไปหรือไม่ ซึ่งก็ไม่เสียหาย แต่ก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว เริ่มหาคนที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของฝันของเราได้เลย